สวัสดีครับ พบกับผม BANK ไฮโดรโปนิกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับจะมา แนะนำวิธีเอา ต้นกล้านะครับ ลงแปลงผัก เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ อันนี้เป็นต้นกล้าของผม ต้นกล้าของผมนี่ก็ จะมีอายุประมาณ สิบถึงสิบห้าวันนะครับ อัน อันนี้คือ สิบห้าวันนะ สิบห้าวันครับ สิบห้าวันนี้ก็จะเริ่มเอาลงละ เดี๋ยว มาดูกันครับว่า รากจะประมาณไหน เดี๋ยวมาดูรากนะ นี่ครับ รากจะประมาณนี้ รากจะยาวประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาลงกล่องกัน โอเคครับ อันนี้คือน้ำครับ น้ำที่ผมผสมปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว คือน้ำเนี่ย ถ้าคลอรีนเยอะเราก็ เอาใส่ไว้ สัก ทิ้งไว้สักสองคืนครับ สองคืน แล้วค่อยมาผสมปุ๋ย เนี่ยดูนะครับ เนี่ยประมาณข้อนิ้วนึง ข้อนิ้วของเราเลย นิ้วนึง แค่นี้ครับ ง่ายๆเลย มา มาดูนี่ครับวิธีใส่ ผมจะใส่ให้ โฟมนะครับ ล้นออกมานอกถ้วยประมาณ ห้ามิล ห้าถึงสิบมิล แล้วแต่ราก ถ้ารากยาวมากก็ ห้ามิลก็พอ ถ้ารากยาวไม่มากก็ สิบมิล นี่ครับ ประมาณนี้เลย นะเพื่อนๆเห็นไหม ก็จะประมาณนี้แหละครับ วิธีใส่ก็ใส่จากข้างล่างขึ้นมา แล้วก็มาใส่ ฝาไว้ เรียงไว้เรื่อยๆ นี่ครับวิธีใส่ง่ายมาก นี่ นี่เป็น ก้าผม เนี่ย อันนี้ให้ดูอีก อันนี้จะเป็น อ่า เรดโอ๊กนะครับ นี่ เรดโอ๊ก ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ใส่ไป นี่รากสวยเลย ยาวมาก นี่ครับ อันนี้คือสมบูรณ์ครับเนี่ย สมบูรณ์แล้ว พร้อมที่จะลงกล่อง นะประมาณนี้ครับ ลงกล่องครับ ยังไงก็รอดครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอดแน่นอน นะครับ นี่ อันนี้จะเป็น อ่า ที่ผมลงไว้แล้ว ให้ดูก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่ครับ ง่ายๆ แล้วก็อีกสักประมาณ สิบถึง สิบห้า วันน้องก็จะโตประมาณนี้ละ เริ่มเรื่อยๆ แล้วเขาจะโตวันต่อวันเลยนะครับ โตวันต่อวันเลย โอเคครับผม ยังไงก็ ขอบคุณครับ